วันนี้เรามาหนีร้านเนื้อกันครับ obby นี่ Escape-The-Butcher-Shop นั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ในร้านเนื้อ กับหนูน้อยหมวกแดง คุณจะไม่มีทางหนี นี่ ไอ้เจ้านี่บอกว่าคุณจะไม่มีทางหนี ลอบมาข้างหลัง หลังร้านนี่แหละทางหนีชั้นดี นี่อะไรเนี่ย กล่องเนื้อ โดดดีๆนะเธอ นั่นตัวแตก พูดยังไม่ทันขาดคำเลย เขาให้โดดตามช่องแบบนี้ อึ๊บ นี่ โอเค นี่มันห้องเย็นนี่นะ ลังโฟมใส่เนื้อใช่ไหมอุ๊ย นี่ checkpoint อะไรเนี่ย กรวยน้ำ ถึงแม้ข้างล่างจะเป็นน้ำใส แต่ตกไปคงไม่ใช่ของดี อ๋อ มันเป็นห้องเย็นไง ตกไปก็คือตัวแตก แข็งแล้วแตกเลย ปึ๊บ ค่อยๆ กระโดดไป นี่ ดูเหมือนข้างในจะเป็นห้องสต็อก โอเค checkpoint เอ๊ะ นี่มันแท่นน้ำแข็งก้อนนี่ น้ำแข็ง unique ค่อยๆกระโดดไปนะครับ อันนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนิดหน่อย มีห้องอยู่ปลายทาง ไม่รู้ห้องอะไรเหมือนกัน อ้าวล่ะครับ โอเค ผ่าน checkpoint ไปสักทีหนึ่ง อันนี้มันน่องไก่ ข้างล่าง ดูเหมือนจะเป็น ไปไงอะเดินไปได้ไหมวืบโอ้โห ลื่น โอ้ย เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ปึ๊บ ปลายทาง ถึงแบบหวาดเสียว ลงบันไดไป เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ลงบันไดไปเป็นห้องอะไรเนี่ย แต่มี checkpoint อีกละ มีห้องหนึ่ง นี่ไง ฟึบ นี่ กระโดดข้ามไปก่อน ห้องนี้น่าจะหนาวมาก แต่ใส่แขนกุด นี่อะไรเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นห้องที่มีความอันตราย ผลิตไส้กรอก นี่มันเครื่องผลิตไส้กรอก เราก็เดินไป นี่คือทางไส้กรอกครับ
หุย
แม่อยากกินจังเลย
สุดยอดเลยอ่ะ
ไส้กรอกตัวใหญ่ ไส้กรอกใหญ่กับตัวคนอีก เฮ้ย ใครโดดอยู่ตรงนั้นน่ะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โห คราวนี้ ปังตอสิครับ ฟึบ บอกเลยว่าขาดครึ่งแน่นอน โดนไป 2 ท่อนแน่ๆ ปังตอยักษ์ ข้างล่างก็เป็นน้ำเลือด checkpoint อีกทีหนึ่ง โอ้โห เนื้อสเต็กหรือไงเนี่ย
จัดมาดิ
หรือชาบู
เอาบัมบัมมันน่ะ
แต่ถ้าเกิด โดนน่าจะตัวแตกนะ
คือลือน่ะ
ค่อยๆดีกว่า โอเค เข้าประตูไป มีอะไรอีก checkpoint นี่มันรถอะไรเนี่ย
ไอ้คันนี้นะ500 แรงม้า
เดี๋ยว
ระบบไอเสียบอลล่าเร่งถึง
รถยก
60 ไมล์ต่อชั่วโมงได้ใน
เราต้อง
4.3 วิ
นั่งรถยกหรือเปล่า ไม่ได้ ไม่มีปุ่มสตาร์ท น่าจะต้องโดดแล้วล่ะ นี่ ทางเดินเบคอน ใครเอาเบคอนมาลอยในน้ำนี่เนี่ย น้ำอีอีกแล้ว น้ำเขียวเลย ปึ๊บ เราเหยียบบนเบคอนไปนะครับปลอดภัย เพราะเรารักเบคอน ปีนขึ้นไปข้างบนครับมีอะไรไหนดูสิ อันตรายอีกแล้ว ไฟฟ้าอีกแล้วเนี่ยกระโดดไปเรื่อยฟึบ พลาดไม่ได้พลาดแล้วตัวแตกอุ้ย ฟึบส่วนตรงนู้นอะไร เครื่องปั่นอีกแล้วโอ้โห ตกลงนี่มันร้านเนื้อหรือว่าโรงไม้เนี่ย มีกงจักรแบบนี้ด้วย มีเป็นใบพัดหนามนะครับ หน้างัว จังหวะดีๆเอาละไปโอเคประตูห้ามคนเข้า ก็เข้าอ่ะจะเข้ามีอะไรเปล่าน้ำอีอีกแล้ว นี่อาหารกระป๋องบูดใช่ไหมเนี่ย เก็บวัตถุดิบอย่างนี้ อ้าว มีพี่วัวโดนขังไว้ด้วยกรงเลเซอร์ โอ้โหทุ่มทุนนะเนี่ย ฟึบ ฟึบ ไม่มีปัญหาพี่วัวขอขี่หลังหน่อยวัวงงๆอยู่ วัวตางงๆอยู่เหมือนโดนสะกดจิต ตรงนี้มีบันไดครับขึ้นไปข้างบนโอเค โอ้ยนั่น น้ำตกวัวยักษ์ เอาอีกแล้วไง ทางเดินแคบๆแถมต้องกระโดดอีกโอ้โห มีข้างล่างมีคนตามเรามานะครับ นี่กระโดดไป ทั้งแคบทั้งหวาดเสียว ฟุ๊บ เดี๋ยวนะต้องกะจังหวะดีๆลงทางไหนก่อนอ่ะทางนี้ทางนี้โอเค อีกละ ต้องปรับมุมมองเป็นมุมสูงๆแบบนี้นะครับ จะได้เห็น อึ๊บปึ๊บ นี่มุมแล้วก็ค่อยๆนะไอ้มุมหัก90องศานี่ เดี๋ยวนะตึ๊บตึ๊บโอเค ไม่มีปัญหา checkpoint เข้าไปในลิ้นวัว ในลิ้นวัวมีอะไรไหนดูสิ ปึ๊บนี่คือตัววัว ลูกกระเดือกบึ๋ง สไลเดอร์ลงไป โหนอนขาชี้เลย กระป๋องบูดแอปเปิล อะไรเนี่ยไส้กรอกแครอท โอ้โหดูมีเครื่องหมายอันตรายด้วยแล้วกระป๋องนี้อ่ะเข้าไปนี่ปุ๊บมีอะไร checkpoint กระดูก เดี๋ยวนะกระดูกอะไรเนี่ย กระดูกคอเหรอปุ๊บ โดดตรงริมๆดีกว่า มันจะมีระยะที่ดีกว่านะครับ โอเคเจอ checkpoint ละ อะไรเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บนะไปนี้ ปึ๊บนี่ มันน่าจะมีทางหลอกแหละ โอเคผ่านได้อย่างสวยงามฟึบไม่มีอะไรขัดขวางเราได้สะพานกระดูกอีกแล้ว ค่อยๆกระโดดไปแล้วกันฟึบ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  จัดว่าแจ๋ว แล้วครับ มีประตูเจอประตูแล้วไม่ยาก อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้าเหยียบไปแล้วมันจะเป็นไงอะปึ๊บนั่นไงโอ้โห ว่าแล้วเชียร์ มันต้องทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้น โหมิติไหนเนี่ยโอ้โหซับซ้อนนี่ร้านขายเนื้อจริงๆใช่ไหมโอ้ ตรงนี้อะไร ตูดวัว โอเค กระโดดขึ้นแท่นไป ปึ๊บ หนีไปเรื่อยสมกับเป็นด่านออบบี้ แบบนี้ยากอยู่เหมือนกันครับนี่มีประตูด้วยปุ๊บเข้าไม่ได้ แสดงว่าต้องขึ้นบันไดใช่ไหมล่ะสิ นั่นไงเห็นโคมไฟห้อยลงมา ให้โดดอีกตามเคยนั่นไงตูดวัว ตอนนี้เรามาถึงตูดวัวนะครับเข้าทางปากวัว มาออกตรงตูด นี่เราเป็นครี่เหรอเนี่ย ไม่เป็นไร ยอมใจเธอปุ๊บเปิดประตูไปสวัสดีผมทองหมายเลข18เราต้องไปไงอะ ตรงนี้มันไปได้ปะเนี่ย มันโอ้ย เดี๋ยวเหยียบปุ๊บง่วงเลย <laughs> นอนเลยเอาใหม่ กระโดดไปทางนี้แล้วกันปุ๊บ ปุ๊บโอเคเอาเอ้ยไหลโอ้ยไม่ยอม กระโดดไปเกือบไป โอเคน่าจะได้ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความพยายามอยู่ที่ไหน checkpoint อยู่ที่นั่น อ้าวตัวแตกซะแล้วอะไรกันเนี่ย แสดงว่าไปโดนน้ำเลือดนะครับ ค่อยๆไป นี่มันห้องอะไรกันแน่เนี่ย นี่บ่อบำบัดน้ำเลือดใช่ไหม ไม่มีปัญหา อุ๊ย ตรงปลายทางมีคนกระโดดอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวก่อนไม่ต้องสนใจ ทางนี้สนิมขึ้นด้วยนะเนี่ย ต้องบำรุงรักษากันหน่อย อ่ะสวิตช์ไฟกดไม่ได้นะครับ checkpoint ดีกว่าทุกคน แจ๋วอุ๊ย ลงแบบนี้อีกแล้วเหรอ มันจะสไลเดอร์หรือเปล่าไม่มั้ง เดินลงไปแล้วกัน มันไม่สไลเดอร์อะทุกคนแต่เมื่อกี้มีใครตัวแตกแล้วล่ะแตกไปแล้วละหนึ่ง เราเดินลงอย่างนี้ก็ได้ ไปเรื่อยๆแล้วกัน กระโดดไปมันก็ไม่ลื่นนะ หรือจริงๆมันต้องลื่นว่ะ ไม่รู้อะแต่เราไม่ลื่น งั้นก็ไปอย่างเงี้ยแหละ อย่าไปซีเรียสอุ๊ยตรงนั้นเห็นท้องฟ้าแล้ว เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหมสวัสดีคุณหมู ทำไมมีหมูมาอยู่ตรงนี้ด้วยล่ะ สวัสดีเจ้าหมูเหยียบหัวสักทีหนึ่ง ฟึบ เหยียบไปบนหมูนะปุ๊บจมูกหมู นี่วัตถุอันตราย แต่อยู่ในกระป๋องเพราะฉะนั้นเราเหยียบตามกระป๋องไป แล้วเจ้าหมูพวกนี้มันไม่เป็นไรเหรอเนี่ย อ้าว หลุดมาแล้ว ยังไงต่อ ทางโล่งๆเลยเหมือนจบแล้วหรือเปล่า แบบนี้ดูเหมือนจบแล้วเลยอะทุกคน ปกติประเภท obby เนี่ยจบแบบนี้หรือเปล่ามันไม่มีอะไรต่อแล้วนะ ปลายทางดูเหมือนฉากจบเลย ถ้ามันจบนะครับทุกคนก็อยากเล่นตามก็เดี๋ยวจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้เหมือนเดิมแล้วกันแล้วก็ลอง challenge กันดู นะครับส่วนใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe YouTube Awake ด้วยเราลงกันวันละคลิปเจอกันทุกวันแน่นอนนะฮะ โอเคส่วนใครอยากคอมเมนต์หรือเป็นเพื่อนกันก็เม้นต์มาได้คุยกันได้ตอบทุกเม้นต์อ่านทุกเม้นต์เช่นเดียวกันนะจบแล้วจริงๆด้วยเห็นไหม ไม่มีอะไรละเขาบอกให้ไปเกมอื่นละเพราะฉะนั้น เอาประมาณนี้ครับ นี่เรียบร้อย checkpoint จบจนได้น่าเห็นปะ บอกแล้วอ่ะ ประมาณนี้ครับทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนละเด็กดีอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ